สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลุ่มของพวกเรานะครับจะมาพูดถึงการพัฒนาการของหลักสูตรในประเทศตะวันตกนะครับว่าเป็นยังไงก่อนอื่นนะครับ เราไปแนะนำสมาชิกกันก่อนไปกันเลย สวัสดีครับ ผมชื่อนายกฤษณพงศ์ศรีนิต033ครับ
สวัสดีครับ ผมนายทัพพรบุตรเพชร037ครับ
สวัสดีครับ ผมนายธีรพัฒน์อินเทพเนา041ครับ
สวัสดีครับ ผมนายนฤบดินทร์บุราลำ042ครับ
สวัสดีครับ ผมนายปรมินทร์อาสา045ครับ
สวัสดีครับ ผมนายพงศพักมีภักดี 047 ครับ
ครับ ผมนายพานุพงศ์พารา050 ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยาดาผู้รุผา053 ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวนารีรัตน์055 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมุทิตานามบุรีค่ะ 058 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศศิการชินคำ059 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสบายทิพย์สุโข061 ค่ะ
ครับเรามาดูพัฒนาการของหลักสูตรในประเทศตะวันตกกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ การศึกษานะครับเกิดขึ้นพร้อมกับการกำเนิดมนุษยชาติ โดยสมัยโบราณนะครับ เกิดการเรียนรู้จากการที่ผู้ใหญ่นะครับถ่ายทอดวิชาความรู้นะครับ ให้กับเด็กนะครับ เป็นการเรียนรู้แบบท่องจำและลงมือกระทำจริงนะครับ ลักษณะความรู้นะครับจะเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญต่อการดำรงชีวิตนะครับ เช่นนะครับ การล่าสัตว์ การตกปลา ปลูกพืช เป็นต้นนะครับ นอกจากนั้นเป็นการเรียนรู้สิ่งที่เป็นจารีตประเพณีมากกว่าการคิดสิ่งใหม่ๆนั่นเองครับ เป็นการศึกษาที่เข้มงวดมาก และอยู่ในวงจำกัด โดยมีนักบวชและข้าราชการขั้นสูงนะครับ เป็นผู้สอน เมื่อถึงยุคสงครามนะครับ จุดมุ่งหมายจะเปลี่ยนไปนะครับ จะเป็นการเรียนรู้แบบการถ่ายทอดวิทยายุทธต่างๆ รวมทั้งเน้นสุขภาพให้แข็งแรง มีความอดทนนะครับ เพื่อการสงคราม คือหลักสูตรได้มีการปรับเปลี่ยนตามจุดมุ่งหมายของหลักการศึกษาและยุคสมัยครับ หากจะถามว่าการจัดทำหลักสูตรนะครับ เกิดขึ้นเมื่อใด เริ่มขึ้นเมื่อใด และใครเป็นคนแรกของโลกนะครับที่จัดทำหลักสูตร จึงยากที่จะตอบได้ครับ แต่จากหลักฐานนะครับที่ค้นพบว่ามีผู้คิดเรื่องการศึกษาครับมากกว่า 2,500 ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งพัฒนาการของหลักสูตรในประเทศตะวันตกครับ มีดังนี้ครับ เราไปดูกันเลยครับ หลักสูตรนะครับ สมัยก่อนคริสตกาลนะครับ แนวความคิดเกี่ยวกับการจัดการศึกษา และหลักสูตรของยุคกรีกโรมัน นับว่ามีความสำคัญและมีอิทธิพลต่อการศึกษาในยุโรปตะวันตกเป็นอย่างมากนะครับ โดยประมาณศตวรรษที่ 5 ก่อนคริสตกาลนครเอเธนได้ชื่อว่าเป็นผู้นำรัฐต่างๆของกรีกเลยนะครับ การศึกษาได้เน้นทางด้านศีลธรรม กีฬา ศิลปะ มากกว่าการทหารนั่นเองครับ ทั้งนี้เพราะได้มีนักปราชญ์คนสำคัญนะครับ เกิดขึ้นหลายคนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ โซเครติสและโพโตนะครับ เป็นต้น วัฒการนะครับทางการศึกษาสำคัญที่เกิดขึ้นในยุคนักปราชญ์ทั้งสองคนนี้นะครับ ได้มีการกำหนดความมุ่งหมายของการศึกษา เกิดขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ โดยมุ่งสร้างวินัยทางศีลธรรมครับ มีจิตใจอันบริสุทธิ์ ความคิด และการกระทำอันถูกต้องและความจริงครับ ดังนั้นนะครับ หลักสูตรจึงถูกกำหนดขึ้น เพื่อให้บรรลุผลดังกล่าวครับ ขณะเดียวกันต้นแบบวิธีสอนโดยใช้เทคนิคการสอนแบบ Econometric นะครับ ได้กำหนดขึ้นในยุคนี้ด้วย ซึ่งที่เรียนรู้นะครับในยุคโซเครติสและโพโตนะครับ เป็นลูกศิษย์ของโซเครติสจะเป็นการอ่านเขียน ท่องจำโคลงกลอนร้องเพลงลำนำเลขคณิต และการออกกำลังกายต่างๆครับ โดยมีอาจารย์นะครับ ผู้เป็นปราชญ์แต่ละสาขา และมีวัยวุฒิเป็นผู้ประสานวิชาทั้งนี้เพื่อเตรียมเรียนรู้นะครับ ผู้บริหารประเทศ ดังนั้นครับจะเห็นได้ว่าการศึกษานะครับอยู่ในแวดวงจำกัด เฉพาะบุคคลชั้นสูงเท่านั้นครับ เมื่อเทียบกับชนชั้นอื่นๆ เช่น ชนชั้นกลางที่มีจำนวนมากครับ จึงถือว่าการศึกษานะครับยังไม่เหมาะสมกับประชากรส่วนใหญ่ ต่อมานะครับ เมื่อชนชั้นกลาง
มีอิทธิพลทางเศรษฐกิจและการเมืองมากขึ้นในศตวรรษที่ 4 ก่อนคริสตกาล การจัดการศึกษา หลักสูตรและการสอนจึงเปลี่ยนไป กลุ่มผู้นำของการเปลี่ยนแปลงคือกลุ่มโซฟิสต์ กลุ่มนี้สนใจการแก้ปัญหาประจำวันและความรู้ที่เป็นประโยชน์แก่ชีวิต และเพื่อความเป็นผู้นำทางการเมืองมากกว่าเรื่องการใช้ความคิดเชิงปรัชญา ดังนั้น วิชาที่ถูกบรรจุในหลักสูตรจะเป็นลักษณะภาษาและวรรณคดี พวกนี้ชอบใช้โวหารและคำพูดที่ไพเราะเพราะพริ้ง ส่วนวิชาที่กลุ่มนี้มองเห็นว่าไม่มีความสัมพันธ์กับอาชีพ และไม่มีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิต เช่น ดนตรีและกีฬา จะไม่ได้รับความสนใจเท่าที่ควร กลุ่มโซฟิสต์ถือว่ากลุ่มตนเป็นการศึกษาอาชีพ จึงคิดค่าเรียนในการสอนด้วย แนวความคิดในการจัดการศึกษาของกลุ่มโซฟิสต์ของกรีกส่งอิทธิพลมาถึงการจัดการศึกษาและหลักสูตรในอาณาจักรโรมันในศตวรรษที่ 3 ก่อนคริสตกาลถึง 6 ศตวรรษ หลักสูตรเน้นหนักการท่องบทกวีของโฮเมอร์ กฎไวยากรณ์ และหลักเกณฑ์การใช้ถ้อยคำโวหาร หรือศิลปะการพูด ดังนั้นการศึกษาจึงใช้สองภาษา คือกรีกและโรมัน บุคคลสำคัญที่ควรนำมากล่าวถึงได้แก่ซิเซโร และควินติเลียน ซิเซโรเป็นทั้งทนายความ นักการเมือง นักปราชญ์ มีความเห็นว่ามีหลักสูตรควรประกอบด้วยวิชาเรขาคณิต ดาราศาสตร์ ดนตรี ฟิสิกส์ ประวัติศาสตร์ กฎหมาย และปรัชญา ส่วนควินติเลียน ซึ่งเป็นเสมือนนักจิตวิทยาการศึกษา ได้เสนอความคิดเกี่ยวกับการเรียนการสอนว่า ควรใช้วิธีการหลาย ๆ อย่างเพื่อให้ผู้เรียน เช่น การละเล่นต่าง ๆ การแข่งขัน การยกย่องชมเชย แทนการกล่าวโทษ เพื่อกระตุ้นให้สนใจในการเรียน การใช้เด็กโตสอนเด็กเล็ก และการให้ความสนใจต่อความแตกต่างในความสามารถของผู้เรียน ทั้งซิเซโรและควินติเลียนต่างได้ชื่อว่าเป็นนักคิดด้านหลักสูตร เพราะมุ่งมั่นในเนื้อหาสาระและวิธีการสอน และได้ทำให้การศึกษาของโรมันเปลี่ยนจากที่เคยเน้นหลัก ในเรื่องวินัย การทำโทษ และการท่องจำโดยไร้เหตุผล มาเป็นการศึกษาที่สนองความสนใจ และความต้องการของผู้เรียนมากขึ้น
หลักสูตรสมัยกลางยุคก่อนการปฏิวัติยุโรปสมัยกลาง ไม่ได้รับการศึกษาแบบกรีกเหมือนอย่างพวกโรมันศตวรรษที่ 12 หลักสูตรของมหาวิทยาลัย มีเรื่องราวคัมภีร์ภาษาละตินและสารสนวิทยา การถูกแบ่งแยกเป็นรัฐอิสระหลายๆรัฐในสมัยนั้นนะครับ ยุคฟื้นฟู การศึกษาถูกดึงความคิดแบบ การศึกษาของกรีกในสมัยศตวรรษที่ 5 แต่ไม่ได้มีการขยายตัวอะไรมากมาย ตรงกันข้ามปรากฏว่าในช่วง ของการปฏิรูปให้เสรีภาพทางความคิดหลายรูปแบบส่วนใหญ่เด็กที่อ่านออกเขียนได้ หรือที่ผ่านชั้นประถมศึกษามาแล้วสำหรับ ประถมศึกษานอกจากโรงเรียนของวัดชนบท ยังมีโรงเรียนคนยากจน โรงเรียนแกมมา แต่ยังมีการสอนโดยครูพิเศษ และครูเดินสายสอนตามท้องถิ่นที่อยู่ห่างไกล ถึงแม้ว่าโรงเรียนหลายรูปแบบ แต่หลักสูตรส่วนใหญ่เหมือนกันหมดสำหรับมัธยมศึกษาหลักสูตรประกอบ วิทยากรภาษาและภาษาละติน การเขียนกลอนและการเรียงความภาษาละติน ส่วนใหญ่มหาวิทยาลัยเน้นภาษาและวรรณคดี
3. หลักสูตรในประเทศอังกฤษ ความจริงการศึกษาของหลายประเทศในยุโรปได้เจริญก้าวหน้าไปเป็นอันมาก แต่การศึกษาของประเทศอังกฤษดูเหมือนจะเป็นแม่บทที่ประเทศซีกโลกตะวันออกและสหรัฐอเมริกาได้ลอกเลียนนำไปใช้ ดังนั้นจึงนำเอาหลักสูตรและแนวความคิดทางการศึกษาของประเทศอังกฤษมากล่าวโดยสังเขป ซึ่งในศตวรรษที่ 19 การประถมศึกษาในประเทศอังกฤษได้ยก ขออภัยครับ ซึ่งในศตวรรษที่ 19 การประถมศึกษาในประเทศอังกฤษได้ขยายตัวอย่างรวดเร็วและไม่ค่อยมีปัญหาสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนั้น เป็นปัญหาในระดับมัธยมศึกษาและมหาวิทยาลัย สาเหตุเกิดจากความคิดใหม่ๆที่ขัดแย้งกับการศึกษาแบบคลาสสิก ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายอยู่ในขณะนั้น บุคคลสำคัญที่ควรนำมากล่าวในนี้ก็คือเฮอร์เบิร์ต สเปนเซอร์ ในคริสตศักราช 1860 อยู่ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 สเปนเซอร์ได้เขียนบทความชื่อ ความรู้อะไรที่มีค่าสูงสุด เป็นบทความที่โจมตีการศึกษาแบบคลาสสิกอย่างรุนแรงโดยกล่าวหาว่าการศึกษาที่เน้นภาษาและวรรณคดีแบบคลาสสิกนั้น เป็นการศึกษาที่ไม่มีคุณค่า เฮอร์เบิร์ต สเปนเซอร์เสนอว่าการจัดหลักสูตรนั้นควรพิจารณาว่าสิ่งใดมีคุณค่าต่อชีวิต และควรกำหนดความสำคัญลดหลั่นกันไป ข้อเสนอของเฮอร์เบิร์ต สเปนเซอร์ ประกอบไปด้วยกิจกรรมที่สำคัญ 5 ประการดังนี้ 1. กิจกรรมเพื่อความอยู่รอดของชีวิต 2. กิจกรรมทางเศรษฐกิจเพื่อการดำรงชีวิต 3. กิจกรรมอันเป็นหน้าที่ของบิดามารดาในการเลี้ยงดูบุตร 4. กิจกรรมทางสังคมและการเมือง 5. กิจกรรมด้านศิลปะและการพักผ่อนหย่อนใจ ข้อเสนอข้างต้น นับเป็นครั้งแรกที่มีการจัดโครงสร้างของหลักสูตรในลักษณะเป็นหมวดหมู่ และเป็นแนวความคิดที่มีอิทธิพลต่อนักพัฒนาหลักสูตรมาจนถึงทุกวันนี้ อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าแนวคิดของเฮอร์เบิร์ต สเปนเซอร์จะมีผลกระทบต่อ การศึกษาในขณะนั้นมากพอสมควรก็ตาม แต่การศึกษาของประเทศอังกฤษในศตวรรษที่ 20 ก็ยังคงเกาะติดอยู่กับแนวคิดการศึกษาแบบคลาสสิก การศึกษาแบบผู้ดีชั้นสูง ประเทศต่างๆ ที่เป็นอาณานิคมของอังกฤษก็ได้ถ่ายทอดเอาการศึกษาแบบเดียวกันมาใช้ รวมทั้งสหรัฐอเมริกาด้วย แต่สหรัฐอเมริกาได้เริ่มมีความคิดทางการศึกษาแตกต่างออกไป นับตั้งแต่ปลายศตวรรษที่ 19 เป็นต้นมา ดังจะได้กล่าวต่อไป เรื่องราวของวิวัฒนาการของหลักสูตรการศึกษาในซีกโลกตะวันตก โดยเฉพาะในยุโรป พอสรุปได้ว่าสภาวะทางเศรษฐกิจและสังคมในแต่ละยุค แต่ละสมัยมีอิทธิพลต่อการศึกษาและต่อหลักสูตรเป็นอันมาก ดังจะเห็นได้ว่าในสมัยที่พวกสปาร์ตาและพวกอาระเบียเป็นนักรบที่มีอำนาจในการปกครองหลักสูตรการศึกษาจะเน้นหนักในการฝึกวิทยายุทธ แต่พอมาถึงสมัยกรีกและโรมัน ซึ่งสภาพสังคมเปลี่ยนแปลงไป มีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น หลักสูตรการศึกษาเปลี่ยนไปด้วย มีการศึกษาในด้านศิลปะ ศีลธรรม วรรณคดี และต่อมาก็หันมาสู่สิ่งที่เป็นประโยชน์ และมีความสัมพันธ์มากขึ้น อย่างไรก็ตาม นอกจากอิทธิพลที่เกิดจากความเปลี่ยนแปลงของสังคมแล้ว บุคคลสำคัญในสมัยนั้น โดยเฉพาะนักบวชและนักปราชญ์จะมีอิทธิพลต่อการศึกษามาก ที่เป็นเช่นนี้เนื่องจากเป็นที่นับถือยกย่องของสังคม โดยเฉพาะบุคคลชั้นสูงและชนชั้นปกครอง ด้วยเหตุผลนี้นักบวชและนักปราชญ์จึงเป็นผู้กำหนดว่าการศึกษาควรจะเป็นอย่างไร บุคคลเหล่านี้จะเป็นผู้กำหนดหลักสูตรรวมทั้งการเรียนและการสอนด้วย ตัวอย่างบุคคลสำคัญได้แก่ โซเครติส เพลโต และโยเมอร์ เป็นต้น แม้กระทั่งในสมัยก่อนและหลังการปฏิวัติอุตสาหกรรมก็เช่นเดียวกัน มีผู้ที่มีอิทธิพลต่อการศึกษาหลายท่านเช่น เซนต์เบเนดิกต์และเฮอร์เบิร์ต สเปนเซอร์ เป็นต้น อย่างไรก็ตาม มีข้อสังเกตว่า ถึงแม้ว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหลังสงครามโลกครั้งที่สองจะก้าวหน้าไปมาก และมีการค้นพบทฤษฎีใหม่ๆ ทางด้านจิตวิทยา จิตวิทยาการศึกษา ปรัชญาการศึกษา และการเรียนการสอน ทั้งในยุโรปและการขออภัยครับ ทั้งในยุโรปและสหรัฐอเมริกา แต่การศึกษาในยุโรปส่วนใหญ่ยังคงยึดมั่นอยู่กับระบบการศึกษาแบบคลาสสิกอย่างเหนียวแน่น ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือการศึกษาในประเทศอังกฤษ เป็นที่น่าแปลกใจว่า ทั้งที่ระบบโครงสร้างทางเศรษฐกิจที่สนับสนุนปรัชญาการศึกษาดังกล่าว ใจว่า ทั้งที่ระบบโครงสร้างทางเศรษฐกิจที่สนับสนุนปรัชญาการศึกษาดังกล่าว อ่อนกำลังลงตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1918 และล้มครืนลงในที่สุดในปีคริสตศักราช 1945 แต่แนวความคิดการจัดการศึกษาของประเทศยังคงเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้อาจทำให้ได้ว่าถึงแม้ว่าความเปลี่ยนแปลงทางวัตถุจะเกิดขึ้น เนื่องจากอิทธิพลของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี แต่ถ้าวัฒนธรรมเดิมยังฝังอยู่ ฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงความคิดทางการศึกษาก็คงจะเป็นไปได้ยาก
ต่อไปนะครับหลักสูตรในประเทศสหรัฐอเมริกาครับสหรัฐอเมริกาครับได้มองเห็นความสำคัญของการศึกษามาตั้งแต่เริ่มก่อตั้งประเทศแล้วนะครับได้มีการออกกฎหมายการศึกษาฉบับแรกเมื่อปีคศ 1647 ครับอนุมัติการจัดตั้งโรงเรียนประถมศึกษาและโรงเรียนละตินแกรมมาแบบยุโรปครับสรุปแล้วการศึกษาในศตวรรษที่ 17 นะครับเป็นแบบคลาสสิกเช่นเดียวกับประเทศอังกฤษครับอิทธิพลของการศึกษาในรูปแบบนี้นะครับเริ่มอ่อนตัวลงในศตวรรษที่ 18 ในระยะนี้มีมหาวิทยาลัยใหญ่ๆหลายแห่งนะครับในสหรัฐอเมริกา เช่น มหาวิทยาลัยโคลัมเบีย มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด มหาวิทยาลัยขยายหลักสูตรครับ โดยเพิ่มวิชาศิลปศาสตร์ วิชาชีพ และวิชาเรื่องต่างๆ เข้าไปเป็นอันมากครับ นับเป็นการเริ่มการเปลี่ยนแปลงทางความคิดทางการศึกษา ให้มีความสำคัญต่อสังคมมากยิ่งขึ้นครับ บุคคลที่มีส่วนผลักดันในเรื่องนี้ที่ควรนำมากล่าวถึงก็คือเบนจามิน แฟรงกินครับ เป็นผู้ที่ได้ตั้งสถาบันการศึกษาชื่อว่า The Academy ในปีคศ 1751 ครับ จากการเปลี่ยนแปลงที่ได้เริ่มขึ้นในปลายศตวรรษที่ 18 นะครับทำให้การศึกษาของสหรัฐอเมริกาในศตวรรษที่ 19 ครับ หลุดพ้นจากอิทธิพลของการศึกษาแบบยุโรปโดยสิ้นเชิงครับ ความเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 19 ครับ นับได้ว่าเป็นการปูพื้นฐานหลักสูตรใหม่สำหรับศตวรรษที่ 20 ครับ ความเปลี่ยนแปลงของการศึกษาในศตวรรษที่ 19 นั้นสืบเนื่องมาจากการพัฒนาทางเศรษฐกิจนะครับ รวมทั้งการเข้ามาตั้งถิ่นฐานใหม่ของชาวยุโรปนะครับที่อพยพเข้ามาทำให้เกิดความรู้สึกว่าหลักสูตรทางการศึกษาที่ใช้อยู่ในขณะนั้นนะครับ ไม่สามารถตอบสนองต่อความต้องการได้ครับ โดยเฉพาะในแง่ของการที่ จะให้เด็กทุกคนนะครับได้รับการศึกษาโดยทั่วถึง และในแง่ของการผลิตช่างฝีมือครับเพื่อสนองต่อความต้องการของตลาดแรงงานครับ ด้วยหลักสูตรที่ได้ขยายออกไปโดยครอบคลุมวิชาต่างๆ อย่างกว้างขวางมากขึ้นครับ แต่ในด้านวิธีการสอนนะครับ ปรากฏว่ายังยึดรูปแบบเดิมคือ ใช้วิธีการให้เรียนแบบนกแก้วนกขุนทองครับ และใช้การท่องจำเป็นหลักครับสำหรับการจัดทำหลักสูตร ใช้วิธีกำหนดเนื้อหาสาระที่มีอยู่ในตำรานั้น ผู้ใดที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นนักวิชาการได้เขียนตำรานั้นขึ้นครับ เท่ากับว่าได้กำหนดหลักสูตรของวิชานั้นด้วยครับ อย่างไรก็ตามในช่วงเวลาดังกล่าว ได้มีนักการศึกษาอเมริกันนำเอาความคิดใหม่ๆนะครับของนักศึกษาในยุโรปมาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอน นักการศึกษาของยุโรปที่สำคัญที่มีชื่อเสียงในช่วงเวลานั้นนะครับ ได้แก่เฟอร์เบล เฟตาลอสซี ฮาบาร์ดครับ การประยุกต์ความคิดของบุคคลดังกล่าวทำให้เกิดหลักสูตรใหม่ๆ เช่น หลักสูตรแบบกว้างครับ และมุ่งให้เกิดประโยชน์แก่ชีวิตประจำวันของทุกคนได้ครับ
หลักสูตรในประเทศสหรัฐอเมริกาครับ สหรัฐอเมริกาได้มองเห็นความสำคัญของการศึกษามาตั้งแต่เริ่มก่อตั้งประเทศครับ มีการออกกฎหมายการศึกษาฉบับแรกเมื่อปีค.ศ. 1647 อนุมัติการจัดตั้งโรงเรียนประถมศึกษาและโรงเรียนละตินแกรมมาแบบยุโรป สรุปแล้วการศึกษาในศตวรรษที่ 17 เป็นแบบคลาสสิกครับ อิทธิพลการศึกษาแบบนี้เริ่มอ่อนตัวลงในศตวรรษที่ 18 มหาวิทยาลัยใหญ่ๆหลายแห่งในสหรัฐอเมริกา เช่น มหาวิทยาลัยโคลัมเบีย มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ได้เพิ่มวิชาศิลปศาสตร์ วิชาชีพ และวิชาเลือกต่างๆ เข้าไปเป็นอันมาก นับเป็นการเริ่มการเปลี่ยนแปลงความคิดทางการศึกษาครับ บุคคลที่มีส่วนผลักดันในเรื่องนี้ที่ควรนำมากล่าวถึงคือเบนจามิน แฟรงคลิน เป็นผู้ที่ได้ตั้งสถาบันการศึกษาชื่อ The Academy ในปีค.ศ. 1751 เป็นสถานศึกษาที่มุ่งพัฒนาวิชาการที่สามารถนำเอาไปใช้ในสังคมได้ครับ การเปลี่ยนแปลงที่ได้เริ่มขึ้นในปลายศตวรรษที่ 18 ทำให้การศึกษาของสหรัฐอเมริกาในศตวรรษที่ 19 หลุดพ้นจากอิทธิพลของการศึกษาแบบยุโรปโดยสิ้นเชิง ความเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 19 นับได้ว่าเป็นการปูพื้นฐานหลักสูตรใหม่สำหรับศตวรรษที่ 20 ครับ แบบว่าแบบแทนที่จะสอนอ่านเขียนวรรณคดีและศาสนาอย่างแคบๆ เป็นได้มีการเพิ่มวิชาใหม่ๆ เข้าไปหลายวิชา เช่น วิชาพีชศาสตร์ พีชคณิต ดาราศาสตร์ เคมี ชีววิทยา ช่างสำรวจ และปรัชญาครับ แต่ในด้านวิธีการสอนปรากฏว่ายังยึดรูปแบบเดิม คือใช้วิธีการเรียนแบบนกแก้วนกขุนทอง ใช้การท่องจำเป็นหลัก ผู้ใดที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นนักวิชาการได้เขียนตำราขึ้น เท่ากับว่าได้กำหนดหลักสูตรของวิชานั้นด้วย อย่างไรก็ตาม นักศึกษาอเมริกันนำเอาความคิดใหม่ๆ ของนักศึกษาในยุโรปมาประยุกต์ในการเรียนการสอน นักศึกษาของยุโรปที่สำคัญและมีชื่อเสียงในเวลานั้นได้แก่ เฟอร์เบล เพสตาลอซซี และแฮบาร์ด ประยุกต์ความคิดทำให้เกิดหลักสูตรใหม่ๆ เช่น หลักสูตรแบบกว้าง และมุ่งให้เกิดประโยชน์แก่ชีวิตประจำวันครับ
เหตุการณ์ที่นับได้ว่ามีผลกระทบต่อการศึกษาและหลักสูตรของสหรัฐอเมริกาอย่างมากนะครับ คือการที่สหภาพโซเวียตสามารถปล่อยดาวเทียมสปุตนิกขึ้นไปในอวกาศเมื่อวันที่ 4 ตุลาคริสตศักราช 1957 นะครับ สหรัฐอเมริกาเริ่มตระหนักถึงความจำเป็นที่จะต้องปรับปรุงการสอนตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1960 ครับ หลักสูตรจึงมุ่งเน้นความเป็นเลิศทางวิชาการ โดยเฉพาะวิชาต่างๆ แต่หลักสูตรนี้เมื่อใช้อยู่ประมาณ 10 ปี ได้เปลี่ยนไปอีก เนื่องจากมีเสียงตำหนิว่าเป็นหลักสูตรที่เน้นวิชาการมากเกินไป หลักสูตรที่ปรับปรุงใหม่เริ่มประมาณปีคริสตศักราช 1970 นะครับ จึงมีลักษณะที่มีความสัมพันธ์กับชีวิตมากขึ้น รูปแบบของหลักสูตรเป็นแบบผสม คือการครอบคลุมทั้งวิชาพื้นฐาน วิชาสามัญ และวิชาอาชีพครับ 5 นะครับ หลักสูตรสมัยศตวรรษที่ 20 ผลของการเปลี่ยนแปลงทางการศึกษา และพัฒนาหลักสูตรในปลายศตวรรษที่ 19 ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างสำคัญในวงการของสหรัฐอเมริกาในศตวรรษที่ 20 คือ การนำเอาการศึกษาแบบวิพัฒนาการ หรือปรัชญาปฏิบัตินิยม เข้ามาใช้การศึกษาแบบวิพัฒนาการ อิทธิพลของจอห์น ดูยเป็นผู้นำของการศึกษาแบบวิพัฒนาการทำให้เน้นบทบาทของการศึกษาด้านพัฒนาสังคม หน้าที่พลเมืองดี และการพัฒนาบุคคล จากผลของการเน้นด้านใดด้านดังกล่าวนะครับทำให้คณะกรรมการปรับปรุงการมัธยมศึกษาที่จัดทำขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช 1918 แสดงถึงความมุ่งหมายของการมัธยมศึกษา และแนวทางในการวางหลักสูตรระดับ 7 หลักประการได้แก่ การมุ่งเน้นพัฒนาในด้านสุขภาพ ความรู้พื้นฐานด้านภาษาและคณิตศาสตร์ การเป็นคนดีของครอบครัว งานอาชีพ หน้าที่พลเมือง การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และศิลป์ จากนั้น 20 ปีต่อมา คณะกรรมการนโยบายการศึกษา โดยมีเจมส์โดแนน อธิการบดีมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเป็นประธานได้เสนอแนวคิดเกี่ยวกับความจำเป็น 10 ประการของเยาวชนหนุ่มสาว มีผลกระทบต่อการกำหนดจุดหมาย และเนื้อหาสาระของหลักสูตรสำคัญอย่างมาก
นะคะคือรายงานการประชุมสุดยอดทางการศึกษาของจัดโดยประธานาธิบดีจอร์จบุชเมื่อเดือนตุลาคมปีคศ 1989 เป็นรายงานที่เรียกว่าเป้าประสงค์ของการศึกษาของชาติสำหรับปีคศ 2000 ค่ะ ซึ่งในรายงานดังกล่าวได้มีเป้าประสงค์ในหัวข้อที่ว่าอเมริกายุทธศาสตร์ของการศึกษานะคะ โดยยก 6 หัวข้อสำคัญมาดังนี้นะคะ 1. เยาวชนของอเมริกาทุกคนจะเริ่มเข้าเรียนเมื่อพร้อม 2. อัตราการสำเร็จของมัธยมนะคะ จะเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 9% 3. นักเรียนที่เรียนจบชั้นปีที่ 4 ปีที่ 8 และปีที่ 12 นะคะ จะต้องมีความรู้ความสามารถเป็นอย่างดีในวิชาภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ ทุกโรงเรียนจะต้องรับประกันได้ว่านักเรียนทุกคนจะรู้จักการใช้สมองเป็นอย่างดี และพร้อมทำหน้าที่พลเมืองที่ดี และมีความรับผิดชอบค่ะ 4 นะคะ นักเรียนอเมริกาจะต้องเป็นที่หนึ่งของโลกในด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ค่ะ 5. ผู้ใหญ่อเมริกาทุกคนนะคะ ต้องรู้จักหนังสือ มีความรู้ และทักษะการจำ เป็นการแข่งขันในเศรษฐกิจโลกค่ะ และสามารถใช้ประสิทธิภาพ และความรับผิดชอบในฐานะเป็นพลเมืองของประเทศได้ค่ะ 6 นะคะ ทุกโรงเรียนในอเมริกานะคะ จะต้องปลอดยาเสพติดและความรุนแรงค่ะ และจะต้องสร้างบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้การจัดสิ่งแวดล้อม และปลอดภัยและมีวินัยค่ะ เป็นรายงานที่บ่งบอกว่าทักษะอะไรที่จำเป็นสำหรับแรงงานที่จะได้ชื่อว่าเป็นแรงงานที่มีทักษะสูง ในรายงานได้ชี้ให้เห็นว่า นอกจากความสามารถและสถานประกอบการแล้ว ยังมีความต้องการต่อไปนี้คือ 1. ทักษะพื้นฐานคือ basic skill ได้แก่การอ่าน การเขียน การพูด และการฟังค่ะ 2 นะคะ ทักษะการคิดคือ thinking skill ได้แก่ความรู้ความสามารถในการเรียนรู้ การหาสาเหตุ การคิดริเริ่มนะคะ และการตัดสิน การแก้ปัญหาค่ะ 3 นะคะ คุณสมบัติส่วนตัวนะคะ personal qualities นะคะ ได้แก่ความรับผิดชอบ การตระหนักในคุณค่าของตัวเอง การรู้จักจัดการกับตัวเอง ความสามารถในด้านสังคมค่ะ และการรักษาศักดิ์ศรีทั้งหมดที่กล่าวมานี้ล้วนมีเหตุผลต่อหลักสูตรค่ะ และการสอนมองในอีกแง่หนึ่งนะคะ ก็คือย่อมมีความหมายการปรับปรุงการศึกษาพื้นฐานใหม่นั่นเองค่ะ กล่าวคือให้นักเรียนได้เรียนรู้เนื้อหาในขณะที่แก้ปัญหาหรืออีกในหนึ่งนะคะ ก็เป็นการทำให้เรียนรู้สัมพันธ์กับงานอาชีพโดยตรงค่ะ
รายงานที่สำคัญอีกฉบับหนึ่งคือ รายงานของการประชุมสุดยอดทางการศึกษา จัดขึ้นโดยประธานาธิบดีจอร์จ บุช เมื่อเดือนตุลาคม ปีค.ศ. 1989 เป็นรายงานที่เรียกว่าเป้าประสงค์ของการศึกษาของชาติสำหรับปีค.ศ. 2000 ซึ่งในรายงานดังกล่าวได้เสนอเป้าประสงค์ไว้ในหัวข้อที่ว่าอเมริกา 2000 ยุทธศาสตร์ทางการศึกษา โดยจะยกมาเป็นตัวอย่างเพียง 6 เป้าประสงค์ดังนี้นะคะ 1. เยาวชนของอเมริกาทุกคนจะเริ่มเข้าโรงเรียนเมื่อพร้อมที่จะเรียน 2. อัตราการสำเร็จมัธยมศึกษาจะต้องเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 9% 3. นักเรียนที่จบการศึกษาปีที่ 4 8 และ 12 จะต้องมีความรู้ความสามารถเป็นอย่างดีในวิชาภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ และภูมิศาสตร์ ทุกโรงเรียนจะรับประกันว่านักเรียนทุกคนรู้จักใช้สมองเป็นอย่างดี และพร้อมที่จะทำหน้าที่พลเมืองที่มีความรับผิดชอบ แสวงหาความรู้เพิ่มเติม และเป็นแรงงานที่มีประสิทธิภาพในสังคมเศรษฐกิจสมัยใหม่ 4. นักเรียนอเมริกาทุกคนจะต้องเป็นที่หนึ่งของโลก ด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ 5. ผู้ใหญ่อเมริกาทุกคนจะต้องรู้หนังสือ มีความรู้ มีทักษะในการแข่งขันในเศรษฐกิจโลก และสามารถใช้สิทธิและความรับผิดชอบในฐานะเป็นพลเมืองของประเทศ 6. ทุกโรงเรียนในอเมริกาจะต้องปลอดยาเสพติดและความรุนแรง และจะต้องสร้างบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยการจัดสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยและมีวินัย รายงานของรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานของสหรัฐอเมริกา เป็นรายงานของคณะกรรมการว่าด้วยการที่สัมฤทธิ์ผลในทักษะที่จำเป็นเรียกว่า The Scan Report for America 2000 เป็นรายงานที่บ่งบอกว่าทักษะอะไรที่จำเป็นสำหรับแรงงาน ที่จะได้ชื่อว่าเป็นแรงงานที่มีทักษะสูงในรายงานได้ชี้ให้เห็นว่า นอกจากความสามารถในสถานประกอบการแล้ว ยังมีความต้องการต่อไปนี้คือ 1. ทักษะพื้นฐาน 2. ทักษะในความคิด 3. คุณสมบัติส่วนตัว
รายงานต่างๆ เหล่านี้จะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงหลักสูตรของสหรัฐอเมริกาอย่างไร และสิ่งที่แน่ชัดคือ เมื่อใดที่มีการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคม เมื่อนั้นหลักสูตรการศึกษาต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อตอบสนองความต้องการของสังคมค่ะ พัฒนาการของหลักสูตรในสหรัฐอเมริกา นอกจากจะชี้ให้เห็นถึงแนวคิดแบบยุโรปแล้ว ยังมีสิ่งสำคัญอีก 2 เรื่องค่ะ 1. รูปแบบของหลักสูตร คือการนำเอาปรัชญาปฏิบัตินิยมมาประยุกต์ใช้ในการศึกษาค่ะ นอกจากจะทำให้แนวคิดเรื่องของการศึกษาเปลี่ยนแปลงแล้ว ยังเปลี่ยนทัศนะไปจากเดิมค่ะ 2. การออกแบบหลักสูตร คือสหรัฐอเมริกานับเป็นประเทศแรกที่นำเอาศาสตร์การออกแบบหลักสูตรมาใช้ การพัฒนาหลักสูตรไม่ใช่สิ่งที่ใครจะทำกันง่ายๆ โดยจะต้องมีการคัดลอกเนื้อหาจากตำราที่ผู้ทรงคุณวุฒิทางวิชาการเขียนไว้ การออกแบบหลักสูตรในสหรัฐอเมริกาได้เริ่มขึ้นอย่างจริงจังระหว่างช่วงปลายของต้นศตวรรษที่ 20 และบุคคลที่ผลักดันเรื่องนี้คือแฟรงคลิน บอบบิต และฮาโรลด์ รัก บอบบิตจะพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนทั้งด้านส่วนตัวและสังคม ส่วนรักจะเน้นความสามารถของผู้เรียนเพื่อแก้ไขปัญหาในอนาคตค่ะ
ช่วงระยะเวลา 25 ปี ต่อจากปี ค.ศ. 1926 ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับหลักสูตรมีน้อยมาก นักการศึกษาอเมริกันหันไปสนใจและถกแถลงกันเกี่ยวกับแนวความคิดของการศึกษาแบบวิพัฒนาการ เช่น ความต้องการระหว่างบุคคลและสังคม การเตรียมเด็กเพื่อปัจจุบันหรืออนาคต การสอนโดยใช้วิธีจูงใจเด็กหรือให้เด็กตัดสินใจเอง นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงเรื่องการสอน เช่น การสอนแบบโครงการ และการสอนแบบหน่วย การออกแบบหลักสูตรได้รับความสนใจอีกครั้งหนึ่ง เมื่อราล์ฟ ไทเลอร์ อาจารย์สอนหลักสูตรในมหาวิทยาลัยชิคาโก ได้เขียนหนังสือชื่อ หลักพื้นฐานของหลักสูตรและการสอน ขณะเดียวกันผลงานของสกินเนอร์ นักจิตวิทยาทดลอง ในทฤษฎีการเรียนรู้ ได้มีส่วนผลักดันให้การออกแบบหลักสูตรมีความสำคัญขึ้นมาอีก การสอนแบบโปรแกรมได้ถูกนำมาใช้อันเป็นจุดเริ่มต้นของการกำหนดจุดประสงค์เชิงพฤติกรรม การสอนแบบโปรแกรมยังส่งผลให้เกิดกระบวนการในการพัฒนาหลักสูตรขึ้น ได้แก่ การกำหนดจุดหมาย เนื้อหาสาระ วิธีการเรียน การสอน การทดลอง และทดสอบหลักสูตร การออกแบบหลักสูตรได้พัฒนาขึ้นมาอีกขั้น เมื่อโจเซฟ ชอป ได้เสนอให้เอานำวิธีการทางวิทยาศาสตร์ มาประยุกต์ใช้ในการออกแบบหลักสูตร ได้ผลคือพัฒนาหลักสูตร เลิกจำกัดตัวเองอยู่กับแนวความคิดที่ว่า หลักสูตรเป็นเพียงเรื่องของจุดหมาย เนื้อหาวิธีสอน และการวัดผลเท่านั้น แต่มีความเข้าใจกว้างขึ้นว่าสิ่งดังกล่าวเป็นเพียงส่วนหนึ่งของระบบทั้งหมดของการออกแบบหลักสูตร เรื่องนี้นับว่าสำคัญมาก และเป็นเรื่องที่นักพัฒนาหลักสูตรปัจจุบันจะต้องตระหนักและเข้าใจ
ระหว่างปีคริสตศักราช 1960 ถึง 1970 มีนักการศึกษาและนักจิตวิทยาหลายท่านได้เสนอแนวความคิดเกี่ยวกับผลงานวิจัยมีผลกระทบต่อหลักสูตรเป็นอย่างมาก เช่น เจอโรม บรูเนอร์ กล่าวว่าเด็กอาจเรียนรู้มโนทัศน์อะไรก็ได้ไม่ว่าจะอยู่วัยใดก็ตาม 2. จังเปียเจ สนับสนุนความคิดของบรูเนอร์ มีผลทำให้หลักสูตรใช้เด็กเป็นศูนย์กลาง ได้รับความสนับสนุนเป็นอย่างมาก และหลักสูตรที่ใช้วิชาพื้นฐานก็เสื่อมลง และผลงานของเบนจามิน บลูม นับว่ามีผลกระทบต่อหลักสูตรเป็นอย่างมาก ในปีคริสตศักราช 1976 บลูมได้เขียนหนังสือเล่มหนึ่งว่า คุณสมบัติของมนุษย์และการเรียนในโรงเรียน ชี้ให้เห็นว่าคนที่ปกติเกือบทุกคนในโลกนี้สามารถเรียนรู้อะไรได้ ถ้าหากว่าสภาวะของการเรียนรู้ที่เคยได้รับมาก่อน จะได้จัดให้ในปัจจุบันมีความเหมาะสม ส่งเสริมให้มีการพัฒนาหลักสูตรอย่างเป็นระบบ โดยพิจารณาถึงตัวแปรระหว่างการเรียนการสอนที่ส่งผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนได้สูง นับตั้งแต่ปลายช่วงเวลาระหว่างปีคริสตศักราช 1960 ถึง 1970 เป็นต้นมา ศาสตร์ของการออกแบบหลักสูตรของอเมริกามีความชัดเจนยิ่งขึ้น และมีลักษณะเป็นวิทยาศาสตร์ประยุกต์มากยิ่งขึ้น แต่ปัญหาเกี่ยวกับการตัดสินใจเรื่ององค์ประกอบภายในของหลักสูตร เช่น จุดประสงค์ โครงสร้าง ค่ะ แล้วก็สามารถสรุปได้ว่าพัฒนาของหลักสูตรในประเทศตะวันตกแบ่งออกเป็น 5 ยุค โดยก่อนคริสตศักราช 1960 หลักสูตรเป็นวิชาพื้นฐาน ระหว่างปีคริสตศักราช 1951 ถึง 1960 การเรียนการสอนเน้นด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ส่วนช่วงคริสตศักราช 1961 ถึง 1970 มีการจัดหลักสูตรให้สัมพันธ์กับชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้น หลักสูตรเป็นแบบผสม คือวิชาพื้นฐาน วิชาสามัญ และวิชาอาชีพ รวมอยู่ในหลักสูตรเดียวกัน ทำให้ผู้เรียนเลือกเรียนวิชาต่างๆ ได้โดยเสรีค่ะ ค่ะคริสตศักราช 1971 ถึง 1980 ได้พยายามกลับมาเน้นวิชาพื้นฐานอีกครั้ง คือ อ่าน เขียน คิดเลข ปัจจุบันหลักสูตรของสหรัฐอเมริกา มุ่งเน้นด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี เศรษฐศาสตร์ และคอมพิวเตอร์ เพราะประเทศกำลังเข้าสู่ยุคเทคโนโลยี จะเห็นว่าพัฒนาการทางความคิดทางการศึกษาที่ดี หลักสูตรก็จะดี และสัมพันธ์กับพัฒนาการทางเศรษฐกิจและสังคมอีกด้วยค่ะ
กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ